ครับมึงมิ้มนะครับยมตำนะครับครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับ นะครับผมวันที่ตัดแบบว่าใส่เป่าควันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมวันที่พี่เบิ่งนะครับยมตำนะครับ นะครับผมว่าที่ให้บ่ให้นะครับ แต่ว่าผมวันว่าที่ให้หรอกครับ นี่นะครับ นะครับ คือบ่เห็นนะครับมันต่ำเลยนะครับนะครับ โอ้ให้ต้องให้อยู่ด้วยครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นว่าครับพังแงงขนาดนะครับนะครับ มางำกันเลยนะครับผมวันที่ตัดสดๆเลยนะครับ เอาก็มาไกลๆเลยนะครับ ต่ำนะครับติดดินเลยนะครับ นะครับ หัวน้ำเป่งๆเลยครับว่าแม่นเดือนหานะครับว่าแม่นเดือนหาครับ นี่เป็นเดือนหกแล้วนะครับ นะครับ วันที่ตัดเบิ่งนะครับวันนี้ครับ ต้องการตัดเลยนะครับ ก็ต้องเป่าควันนะครับ ครับเบิ่งการตัดน้ำกันนะครับวันนี้ครับ ตัดเลยนะครับ อุ๊ย วางงูเหลี่ยม <laughs> โอ้ตื่นเบิด เบิ่งการตัดเลยนะครับว่ามันอยากให้นะครับ
ยูทูบเบอร์มาเอามิ้มแล้ว
อู้เอาการนี้แล้วครับ อู้ปะไรแล้วครับ
มาเอามิ้มแล้ว
นะครับเดี๋ยวครับ โอ้อยากให้อยู่นะครับ บอกแล้วว่าให้แต่หางเนี่ย โอ้หางเป่งๆเลยนะครับ นะครับ ดูครับดิน ดูครับดินเลยนะครับ นะครับ หางเงี้ยๆเลยนะครับนะครับ ห้ามห้างแล้ว <laughs> เป่งๆเลยนะครับนะครับบักเงี้ยเลยนะครับนะครับบอกเลยว่าสุดยอดบ่ตอดนะครับถือว่าบ่ตอดครับ หางนี้ถือว่าบ่ตอดนะครับ นะครับ หางเงี้ยๆสุดยอดเลยนะครับ ตอดแม่หนึ่งนะครับ <laughs> บอกเลยว่าตอดแม่หนึ่งครับ เดี๋ยวครับผมวันนี้ขอจบคลิปสำนี้แล้วครับสวัสดีครับ